อ่า มาคุยกันเรื่องภาษีหน่อยสิ แวต ภาษีที่ชำระทุกครั้ง เวลาซื้อของ เราเสียภาษีนะทุกครั้งที่เราซื้อของกินของใช้ของปรุงแต่งของที่อันนั้นแล้วสำเร็จแล้วไม่ใช่เป็นของสดนะมีเสียภาษีทุกครั้งนะจ๊ะ นี่ เอฟ เอฟ ให้ดูข้างล่าง ยอดซื้อข้างล่าง เอฟ เอฟ คือส่วนที่ไม่ได้เสียภาษี ส่วนที่เสียภาษีคือ ดี เอฟ คือสำเร็จรูปแล้ว นี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดใหม่ ห้างเปิดใหม่ ร้านค้า ร้านค้าโชห่วยเล็กๆกำลังจะม่องเท่งแล้ว